ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາມາພໍ້ຄົນເກັບເອົາດອກສັງ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າລົງໄວໂພດ ເມື່ອກີ້ກຳລັງວ່າມາຊິຖ່າຍຄລິບ ເຂົາເຈົ້າຟ້າວປີນລົງມາເລີຍ. ໄປເບິ່ງວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງກ່ອນ ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ກຳລັງຄັກ ຕຳຜູ້ປີນຕົ້ນໝາກອັນນັ້ນນະ ເກັບເອົາດອກສັງນະ ກຳລັງຄັກເລີຍ.
กระป
ອ້າຍ
ู
ກະປູ.
จะ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານນາບໍ່ເດ້ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າ ມາຂຸດ.
บ่หานจากเบิ่งแล้ว
ໂອ້ຍ ຍັງງາມຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ນະ ກະປູເຂົາເຈົ້າໄດ້ຫຼາຍແທ້
ได้อยู่
ต้นไหน
เจ้าเบิ่งหนากูน่าจะ
ອຸ້ຍ ຕາຍລະ
เบิ่งโต๊ะมุมกูเด้
ອີຫຍັງນະ ກົບ. ເຮົາພັດບໍ່ໄດ້ກິນກົບຈັກເທື່ອເດ້.
เออจะบ่ขี้โก๊กบ่
อืม
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນກົບກິນຂຽດ. ອຸ້ຍ ຄືໂຕໃຫຍ່ແທ້ວະນະ.
เบิด
ຢ່າເດີ້ ຢ່າຄົບຂ້ອຍເດີ້. ໂອ້ຍ ຢ່າກົບຂຽດ ຜູ້ໃດເຄີຍກິນ?
เราถ่ายลงกับ
ປ້າ ໄປຂຸດໃນໄສກໍຄືໄດ້ຫຼາຍແທ້.
ไปขึ้นนะเจ้า
ໄປຂຶ້ນແມ້ ຜູ້ໃດຂຶ້ນເບິ່ງໄດ້ນີ້ນະ.
บ่ไหว ไว้
ນີ້ເດ້ຜູ້ຂຶ້ນຕົ້ນອັນໝາກສັງເມື່ອກີ້ນີ້ນະ. ຕອນຂຶ້ນຈັກວ່າຊ້າ ວ່າຈະລົງມາເຮີໄວແທ້ໆ.
เจ้ามาแต่บ้านเลย
ເຮົາມາແຕ່ປາກຊ່ອງ ຈິງໆເຮົາຢູ່ບ້ານນາໂມງຫັ້ນແຫຼະ.
ไปบ้านนโมง
อืม
ແມ່ນ. ເຈົ້າເຂົາຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອບໍ່ ຢູ່ນ້ຳເກືອໃນປາກຊ່ອງ ຢູ່ນາບໍ່?
บ้านนอกอีกแล้ว
ອໍ ຄືວ່າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍອອກມາແຖວນີ້ເນາະ. ສະອອນກົບ ສະອອນຂຽດ ເສຍດາຍເຮົາພັດບໍ່ໄດ້ກິນ.
เลิกสิจ้ะ
ຂາຍຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ?
โอ้ไปสอบเลย
บ่ มีแต่กิน
ອໍ ຫາເມືອກິນ.
บ่ได้ขายดอก
ຊື້ແນວໃດກໍເຈົ້າຫັ້ນນະ? ຊື້ແນວໃດກໍ?
ไทยจ้า
ຊື້ໄທບໍ່? สวัสดีค่ะไทย
สวัสดีนะ
<laughs> ຊິພາກັນເມືອຫຼືບໍ່ ນີ້ນະ?
เมื่อก่อนเด้อบัดนี้
เมื่อ
ໂດຍ
เมื่อสินะ
กินข้าวแห้ง
<laughs> ຖືກະສອບມາໃສ່ກົບຄັກແນ່ພຸ້ນນະ.
บ่แล้วมาขึ้นย่างขึ้นมาแต่สวนแล้วเก็บขึ้นมาเลยเห็นปิว
ອໍ <laughs> ນຶກວ່າໄປໃສ່ກົບ. <laughs>
บ่มาแต่สวน
ເອີ ເມືອແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າພາ ກັນເມືອແລ້ວ.
ป้าเมื่อ
ໂດຍ ໄປ ເມືອດີ
จะป้าได้ได้ป่ะ
ໂດຍ. ເບິ່ງໃນໝ່ອງລາວຂຶ້ນພຸ້ນນະ. ກຳລັງຈະບອກວ່າ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຂຶ້ນຢູ່ຫັ້ນແນວ ຟ້າວລົງມາຂະໜາດເລີຍເນາະ. ໜ້າຊິບອກວ່າ ໂອ້ຍ ไปกันเมื่อแล้วเขาเจ้าหากินอยู่แถวทงไห่ทงนาเขาเจ้าละหากินสบาย เฮาเรามีแต่ซื้อกิน เพราะว่าเฮาบ่กินกบบ่กินเขียดเด้เฮาบ่กินคือเขาเจ้ากิน ที่จริงเฮาก็บ่ได้รังเกียจกบเขียดดอก แต่ว่าเฮาบ่เคยกิน แนมทาง ไปเป็นหมู่เป็นหมู่กับเป็นตะม่วนเลยเนาะหากบหาเขียดก็ได้ สบายดีทุกคน
ย่านละสบายดี
มาพอด
สบายย่านกล้องนะบอก
มาพ่อ มาพ่อบักหุ่งบ่ฮอดเฮือนบ่ฮอดซาน่
มื้อนี้นี สิพามากินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องอันนี้มะเขือเขาเรียกมะเขือ
แน่ <laughs> ใจเบิ่งดูรูปแบบมะเขือได้มันคือมะเขือทั้งอื่นอยู่บ่ อันนี้ยางเนี่ยนะ
เขือสุก
อุ้ยตายแล้วป้าบางใหญ่เจ้ามีตัวเลขบ่จักเบิ่งดีๆดู
อันนี้มะเขือสุกอันนี้มะเขืออ่อนมากินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
มีแล้วใส่รถหูละ 5,000 นี่
มาเด้อ
<laughs>
มา
มาเด้อว่าติ
เด้อ
มีแต่พี่น้องซุเฮาเบิดแล้วนี่นะอยู่บ้านนาบ่อนี่
มาเด้อมาเด้ อกินตำมะฮุงเด้อ หากินได้แมง
แซ่บแซ่บ
จ้า
พ่วมกำลังเดี๋ยวนี้พ่วมกำลังสิชุ่ม พอตำมะฮุงพอดีเลยยังว่า
มาพอตำหุงพอดีเลย
มาเขาหอกมาหุ
ทาแป๊บหนึ่ง
แต่คนไทยเขาหอกบ้านลอกกอ
มะละกอ บรรยากาศดีดี
มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งเด้อ
นางไต้ห่มคามค่ะขนาดเนาะ
หุ่งเหลืองสัน
มีแต่พี่น้องเบ้อสุคน อยู่บ้านนาบ่อเมืองไส้ภูทอง อันนี้นั่นลูกหลานผู้ใดสานี่นะฮะ เสือเหลืองๆนะ
ลูกเจเล็ด
ลูกหลานพยายามมาหุงนั่นแหละ
ใส่
อีหลานะ
เด้อ
อีหลา
อีหลา
ลูกหลานนี่เด้ลูกคนไหน
กะร้านตัวเองแล้วอันนั้นก็ได้
นะหลานท่านนี่แหละ
บัดนี้ก็
ใส่มาสบายดีด้วยลูกสบายดี
สบายดีนะแม่
สบายดี
มาดังๆสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ดังอีก นี่ เป็นตาแพงนะได้
น้องซื้อลอล่าเด้อ
อ่ะ
บอกพระเจ้าหน่อยกว่า
ข้าพเจ้าซื้อยังบอกดู
ข้าพ
เขาเจ้าซื้อลอล่า
เจ้าชื่อนางเพชร
เนาะ
มียังเกาะ
สมัย
เออ
นางเพชรสมัย
อย่าเล่นกันแล้วล่ะ
โดย
นามสกุลยัง
นามสกุลบ่ฮู้
นามสกุลบ่ฮู้
แม่เอ้ยน่าจะพูดโคทาน้ำเฮ้ย
โคตรหานาม
โคตรทานาม
อันนั้นพ่อและอันนั้น พ่อบ้าบ่แล้วมองมันบ่ได้ชุบ้านมันเอาอยู่ที่แล้ว
สบายดีอันนี้เพื่อนฉันจ้าเพื่อนพี่น้อง
สบายดี
<laughs> ยกไว้สวยๆสิคะคุณลูก สวัสดีค่ะสวยๆ
สบายดี
เอ๊ะ
สบายดีก็เลี้ยวบอก
<laughs>
เออเต็งหลัก
ให้บัวเด้อแม่ <laughs>
ที่อ่านนะเฮ้ยลิ้นนี่ได้ยังวะ บ้านเท่ากันได้ อันนี้ ที่ยังเขาอีแง่ดิ เตี้ยแม่พันเด้อยังไม่เตี้ยนี่นะ
ห้อยแล้วมันทันสมัยถ่ายเด้อถ่ายแล้วเด้อ
โอ้โห จ้า
ที่พากินตำมะฮุงได้เดียวนี่นะ
เดี๋ยวเฮาสิถ่าไปเบิ่งตอนเพิ่นตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่อีกคลิปหนึ่ง ตำหุงมาแล้ว
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
<laughs>
ตำบักหุ่งแซ่บ
โอ้ยพุ่นนะ สีอะนะน่ากินสุด
ไผจุ่มสิกินกุ้มจุ่มกินเหมือนโซเนาะ เอาม่วนบดกกให้
อันนี้ผัดมะเขือนะ
ใส่อะนะ
แซ่บ
แม่มเกลือยายมาก
ๆมีแต่มะเขือมันใหญ่ๆ
มันอันนั้น มันแต่เฮิงแล้วมัน
ว่าไปเนี่ยเมื่อนาสี่หน่วยนะ
มะเขือมะเขือ
มะเขือ
กินมะเขือได้พี่น้องตำหง
เพิ่งพอกับกูเพื่อนสิอยากเนี่ยเพื่อว่ากูน่ะกูกินแล้ว
งาบคำใหญ่ๆ
แซ่บแซ่บ
ใช่
คำใหญ่ๆเฮ้ยโตเฮ้ย
มาสิกินไหน
อะไรมาได้เหรอมาได้
มาสิกินไหน
ไอ้แมงครับใหญ่ๆแมง
เลยลงมาเด้อ
เออคอน
มาสิกินไหนมา
คอนแมง นี่คำใหญ่ๆนี่
รับ
คำใหญ่เอาคอนนี่
คำใหญ่ๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่เบิ้งนี่
เออคอนเออคอน
ไอ้แมว
อ่ะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ปาด งับ
มาเด้อมาเด้อแซ่บคือยังนี่
นี่
แซ่บแซ่บแซ่บสิ
ตำบ่ได้ใส่โขกได้หาใส่กระซาม
แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาด
มันเหลือ โขกตำมะฮุงกับบ่มีพี่น้องเอ้ยตำใส่กระซามความสุขความยาก
<laughs>
โขกแตกบังเอิญโขกแตกวะ
เข้มบ่ มันบ่อยากถูก
เอาเฮ้ยโตคือบ่คำใหญ่ๆเฮ้ยเอ็งรุ่นกับโตอยู่ได้เดียวนี่นะ
มันอยากเข้มมาแล้ว เอา
ทำ
คำใหญ่
ใหญ่ๆดู
หน่อยหยาบมะเขือ
ลูก
<laughs>
เนี่ย
ลายน้ำลายหน่อยจังนั้น
น้ำลายไหลแล้ว
เดี๋ยวมึงจะตีนอยากแห้ง
มาอย่าน้ำลายให้
ตำหุงเยาวัน
อีหล่า เอาคำใหญ่ๆดูลูกเอาดู
มึงดูสมกระโตอยู่บ่ดิ
กินให้มันสมกับโตไหม
มันก็สิเบื่อปลาใช่ไหมผักสลัดกินคำใหญ่
เป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เอาใจผู้ตำบ่ <laughs> อีกแล้วมาอีกแล้ว
กูลืมห้องมึงเลย อะไรไม่เอามา
เอาเลยจ้า
โอ้ยผู้ไทย
กินพอดีแล้ว
กินซะเนาะ
เป็นได้บัด
จุ่มใส่ปลาแดกอีก
เข้มบ่
เอา
ไอ้แก้วคำใหญ่ๆไอ้แก้ว
เป็นคำใหญ่บ่ได้
ตำใส่กระโตกนี่จะโขกมันไปทางใดเบิร์ด
แตกมันแตก
<laughs>
ตำใส่กระโตกแบบนี้ ตำใส่กระโตกโขกแตกตำแจ่วแตกซับ
เบิ่งแน่ ท่านผู้ชมเบิ่งเพิ่นตำใส่กระโตก
อันนี้ผักเทียม
คำใหญ่แท้ๆนี่มาเด้
เออ
กระเทียม
อ
ฮะ ได้ใส่ผักกระเทียม
อันนี้กระเทียม
เออ
ตำบักหุ่งบ่
อันนี้ สลัด
สลัด
แล้วก็ใบใหญ่นะ คนบางใหญ่เจ้าใบนี่
อันนี้สลัด
เอาเลยจ้ะม่วนคำใหญ่ๆให้เลย
อันนี้ผักกาด ผักกาดซ้อมผักกาดขาว
ไก่สิทับโคกอีกแล้ว
นี่เด้อนี่เด้อนี่
หวานบ่กินบ่
อันนี้ผักกาดใหญ่แต่มันบ่ใหญ่มันยังน้อย
เอาแม่เจ้าผักกาดใหญ่ตรงไหนนี่นะม่วนคักๆดู
ทำไมคอนเจ้าผู้ม่วนน่ะ
บ่ขึ้นเลย
กินแบบให้ผู้ส้มทันน้ำลายไหลน้ำแหน่ไว้
มา
มันบ่หึนบ่
มา
บ่หึนดอก
ป้าตัว
เอา
เอาใบใหญ่
เอาให้คำใหญ่เนาะ
นี่
มันก็ละสมโตแล้ว
น้ำลายไหลตำรวจค่ะผู้ชม
ยุบทอดหมดเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
มันแซ่บมันเด้อ
กินมันปลาหมวยมันแซ่บพวก
โอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยไปก่อนไปกินน้ำเพลินก่อน
ไม่กินเบิดได้นี่
สบายดีพี่น้อง
ช่างภาพเฮาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กับมาพอกินตำบักหุ่งเด้อเอาคำใหญ่ๆดีกว่า
มันบ่มีคำใหญ่ๆนะลูก มันเบิดแล้ว เอาใกล้ๆนะลูกมาใกล้ๆลูกยักมา
โอ้ย
นับเข้ามาหลังไป
มึงบ่ต้องเว้าดอกมึงมาถ่ายเฉย
เว้าโลดเว้าโลดภาคโลดลูกเว้าโลดเว้าคือแข่งเฮือนี่ก็ได้แข่งขัน
เดี๋ยวเอ้า
เบิดเอาเร็วๆเร็ว
ได้คนกินแซ่บเนาะ
หาให้แม่ก้อนผมแม่ก้อนกินผม
ทำใหญ่
เด้อคำใหญ่ๆแท้ๆนี่
จนมันแตกเลยเลย
ยานน้ำบ้างแตกปกมือหัวสันนี่ก็ได้นะ
ที่แรกกินตำกล้วยที่นี่อยู่เรือน
เด้อนี่มันจะคำใหญ่ๆที่แซ่บ
ท้องแล้วกินส่งท้องใช้สีเที่ยวอยู่หมดเลย
มันจะว่าเนี่ยเลยครับ
ว้าวมาหาโล
ผ่านท่า
เอาบนนั้นเอาหาโล
กินหลายๆเลยเด้อ
เอาหาเอาคิดไปหน่อย
อิหยัง
เอาหาเด้อมีคนมากิน
ถ่ายเอาแมว
ยังว่าจะมากินนะ
ขอบใจละลายตับมา
ขอบใจคนตามตะบุ
ขอบใจคนตาม
ใจตามหง
ตั้งแต่
ตามหงเข้มบ่ตามหูบ่จะ
ไปแดก
ถ่ายบ่
ไปยื้องเลย
ไปเยื่องน้ำได้
ขัก
อะไรเลย
เฮ้ยมันเบิดหนีแล้วนะ
โอ้ย
ฮัลโหลสาคมอยู่นะ
อุตส่าห์คือนอกของมุกน้
มืออื่นมือเขา
เขาเนี่ยเขาก็มา
ำมืออื่นมืออื่นจะเข้ามาเขาสิลองตำหุบลองเบิ่ง
ที่ว่ามันอื่นที่ว่าสิจำหูบ่จัก
น่ะนี่ก็ตำหุบ
ได้มีแล้วได้
ป้า
เอามาตากยาอยู่บ่
กินไปกินมา
เบิ่งเด้อนี่เบิร์ดแล้วนี่แซ่บแท้ๆนี่จนเบิร์ดสะกระโตกหนึ่ง
มันมัดแล้วแล้วบ่ของกูน่ะ
มันคือหมัดไวหมัดดี
โอ้ยมันบ่ได้ยากเขาบ่เป็น
คือวันกูเป็นเนาะ
เราบ่ได้ไปเฮียนหมัดน้ำมันเนาะ
โอ้ยเฮียนมาเขามันจืออะไรมีแล้วมึงมัดรถบ่เนี่ยไปเฮียน
เฮ็ดนั่นน่ะลายมีไม่หนาลายเขาส่ง
ข่อยจะฮู้ว่าจักเซนข่อยน่ะข่อยยังสิเป็นน่ะ
มันก็หนับเอาเลย
บ่ได้ถามอีตา
เบิ่งอันนี้พี่น้อง
แกไปถามอีตาละมัดไปลองเบิ่ง
แซ่บคักบ่
แซ่บจนเบิร์ด
แซ่บแซ่บ
หนะลายหมัด
ทำให้ป้าบ้านมันเบิดเลย
แก้ได้ยาตัวนี้เมาเฮ็ดเมาหอน
มาเจอคนขายยา
แม่ลูกอ่อนพิษกรรมก็แก้ได้
ยาดีกระเพาะ
ลำไส้ประดงลำไส้แก้จุกเสียบเหนียวลูกหลานเฮาจุกเสียบเหนียวก็ทำขึ้นกินแล้วแม่5 นาทีก็ลงอายเด้เนาะ ราคาอยู่ในขวดน่ะเด้แม่ราคา25,000กีบ
คือมีแต่กุ้ง
ราคา
เอาแบ่งเอาเลย
อยู่ในขวด
บ่น้อยเดียวนะ
กินเบิดอีแม่เราแก
อันนี้ซื้อเลย
อีหยังขนาดนั้นกุ้ง
เอาไปซื้อเอาน้ำเขา
ได้2 บาทมึงไงเลย
เกแยง2 บาทยังไม่ได้
2 บาทยังได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่น่ะในขู่ยำย
อันนี้
ตัวคือโบแกงให้มัน10 บาทเอา
คือมาในได้ขู่
ไปซื้อน้ำไผ่นะไว้บ่า
มะเขือ
ไปสอน
โอ้ยคือสิบ่มีผู้เอา
เสื่อม
ซื้อบ่
ซิมเบิ่งเป็นอะไร
ซิมมึงได้ให้ได้ซิมได้
คืน
ไผกระเพาะขึ้นไผจุกไผเสียบเลย
ท้องเย็นใส
กินโลด
กินเข้าไปมัน
ซิมได้ซิมได้ซื้อบ่ซื้อบ่ว่า
ยาดีกระเพาะ
พาหนึ่ง
พาหนึ่งมันบ่พอดอกแม่มันน้อยเกิน
เอาซิม
เขากินซ้ำจอกเป็กเหล้าพูดเขากิน
มันสิบ่เบิดมื้อเดียวแต่บ่ซั่น
บ่มันก็บ่เบิดดอกมากคอยสิยินให้ซิมมะคือสิบ่กล้าซิมครับคอยบ่ยินให้เนาะซิมได้ซิมได้มามามา
สิบ่พิษหยังบ่
บ่พิษมันเป็นยาแก้กินของพิษอยู่แล้วยังสิย่านมันพิษอยู่
แล้วว่าเฮ้ยทอนผิดก็ได้
เออ เมาเฮ็ดเมาฮอนเบื่อยังมากก็แก้ได้ยาตัวนี้
เองบ่นี่หึ่นเฮ้ยหึ่น
ยามาจากบ้านดอนตลาดเมืองจำปาสัก
หึ่น เย็นๆได้
มันแล้วมันก็จะเย็นท้องแล้วเฮ้ยยามมันอันนั้นกระเพาะขึ้น
เสียบหนึ่งรักษากระเพาะโดยตรงตัวนี้
กินซิม
แม่ในเพื่อนน่ะนี่เรากินประจำที่ว่าคือลูกเราตัดผมมาดิ
เออมันตีอันนั้น
ขายยาดำ
แม่ว่างเย็นคอลงจ่วยๆอยู่เด้เย็นคอลงเนาะมันจะมีแฮงอยู่นะ
ยาเด้อซิมยาดีกระเพาะก็เด้อ
ซีมจะสิเบิดขวดแล้ว
บ่เป็นหยังซื้อก็ซื้อบ่เป็นหยัง
แต่คนซีม
เทื่อหน้าเทื่อหน้าเห็นก็ลองซื้อกินเบิ่งเฮาเจ็บเฮาเป็น
ถือใจย้อนได้น้อยจังไง
กินข้าวแสบคนละอย่าง
กินยาดี
กินข้าวแซ่บกับยา
บ่เรากินยาดีประดงแก้ปวดแข้งปวดขา
ยันอ้วนบ่
แล้วกินยา
กินเขาแล้วก็กินยาต่อ
กินยาถอนพิษ
กินปลาแดกลงลายเลยถอนผิดเลย
อ้วนยาอ้วน
ยันแพ้ตำบักหุ่งถอนพิษออก
สบายดีทุกคนสบายดียามแรงอีก มาบ่ฮอดใจมาเก็บผักต่อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอื้อยมาเก็บผักเอื้อย เก็บได้เก็บเอา <laughs> แล้วว่าเก็บได้เก็บเอาเราอะ
เพิ่นมาส่องสวน
ผู้ใดเก็บทันก็ได้หลาย
พี่น้องเพิ่นก็อยากได้พักไปกินมันก็เลยมาเก็บ เก็บเอาโลดว่ะ
ผักสะออนเพียง
ให้เก็บได้ก็เก็บเอาโลดว่ะ
ลูกว่ากินกับแจ่วกับป่นเนาะ
กินกับแจ่ว เอาไปอ่อมแห้งแซ่บ
บ่ ออมได้ออมได้บ่
แท็กซี่ได้บ่ฮะบ่นี่ ซี่
ผักซีไว้มื้อหน้า
เอาอยู่บ่ว่าฮะ บ่ใส่ เขาบ่มัก
เอานี่เอาเอาตามเอานั้นนี่ โอ้มื้อนี้หนาวเลยมึง แต่ว่า นั่น
ตั้งแรกว่าสิเฮ็ดเป็นภาษาไทยได้คลิปก็ได้ มี FC เขาเจ้าบอกว่า อุ้ยเว้าภาษาลาวหั่นล่ะดีแล้ว โอเคเอาก็เลยภาษาลาวก็ภาษาลาว เอาเสียงส่วนหลาย ก็เลยเว้าภาษาลาวซะแต่ก็จะมีไทยสลับ ไปนำแหน่ ค่ำแล้วเก็บผักสิเมื่อละบัดนี้ สิได้จบคลิปลงทันนี้ได้ ทุกคนเอ๋ย จะได้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อเฮาก็ได้ ทั้งคนเบิ่งคนหับคนชมก็ได้ ไปอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
บาย